ครับวันนี้มีสปอร์ตไรเดอร์นะครับเดินทางไกลมาจากภาคใต้จังหวัดภูเก็ตนะครับระยะทางเกือบพันโลครับเดี๋ยวเราไปชมครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง เห็นไหมครับระยะทางเกือบพันโลครับด้วยความไว้วางใจจากลูกค้า
ใช่
อันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับ
รุ่นนี้เป็น Toyota Sport Rider
อ่า
รุ่นนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ
ตัวสุดท้ายอ่า
อ่าเป็นเครื่อง สามพัน ออโต้
ครับโจทย์ของลูกค้านะครับตั้งใจจะทำสีเดิมรอบนอกนะครับแต่คราวนี้เห็นผลงานของเราทำไปเรื่อยๆก็จะบอกกันว่าอยากทำสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารถอ่ะอายุการใช้งานเยอะแล้ว
ครับ
อยากให้เราทำคันนี้อาจารย์ดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยในเรื่อง
อืม
body เนี่ย
อ่า
มันควรทำอะไรบ้าง
body เนี่ยคืออยู่ภาคใต้นี้อาจจะเจอน้ำเค็มบ่อย
อ่าไอทะเล
นะครับมี มีดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ยรอบๆเนี่ยมีแดงมีผุ
ครับ
อาจจะต้องเก็บพวกรอยผุด้วยนะครับตามที่ที่เราเห็นเลย
อ๋อ อ่า
อ่า
แล้วหลักๆเลยครับของคันนี้สำหรับผมนะผมแค่มองว่าในเรื่องทรงรถเนี่ยมันยังเขาเรียกมันยังขัดใจในสไตล์การทำแบบเรา
ใช่
เราต้องเก็บยังไงบ้าง
ก็อาจจะต้องมีจัดทรงใหม่
อ่า
จัด fitment ใหม่จัดทรงให้ให้ดูสวยให้ดูวัยรุ่นหน่อย
เออ อะไร
อ่าอะไร
อะไรที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ย
ใช่อะไร
พาไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยน
ใช่คันนี้ก็ยังไม่ครบเลยก็ต้องหาหาหาด้วย
อ่า อ่ะไล่ตั้งแต่ข้างหน้าเลยครับที่อะไรต้องเปลี่ยนบ้าง
ตั้งแต่ โอ้สำคัญเลยตัวนี้กระจังหน้าโลโก้พวกนี้
โลโก้ อ่า
แบบเสื่อมโครเมียมมันเสื่อมสภาพแล้วอะ
อ๋อ
ไหนต้องเปลี่ยนไฟเดี๋ยวเราดูอีกทีว่าเราจะล้างได้ไหม
อ่า เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่า อย่างเงี้ยเราควรทำยังไงดี
ใช่พวกนี้คือจุดรายละเอียดเลยนะที่ต้องมีพวกคิ้วยางอะไรพวกนี้ถึงจะดูสวย
อ่า อ๋อ
อ่าก็ต้องเปลี่ยนครับพวกคิ้วยางพวกนี้
อ่ะอันนี้ต้องบอกลูกค้าไว้เลยนะครับ
ใช่
อะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างอ่ะดูด้านข้างต่อครับ
อ่า ด้านข้างเหรอ
อ่าเมื่อกี้เห็นว่าแวบๆอ่ะ อย่างอย่างเงี้ยชายบันไดเนี่ยมัน
อ่ะแบบ
มันเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดจากเวลาเราวิ่งลุยน้ำน้ำเค็มเนี่ยอาจจะไอทะเลพวกนี้อาจจะเข้าไปเกาะซอกนี้ไงแล้วมันก็เลยลาม
อ่า
ลามมา
อ๋อ
ถ้าเราเห็นภายนอกข้อนี้นะข้างในต้องเยอะกว่านี้อีก
ข้างในซุ้มนี่
ต้องมี
น่าจะยาวแน่นอน
เนี่ยตามในซุ้มพวกนี้ต้องมีเนี่ยยางหลุดหมดเลยยางแบบหมดสภาพหมดเลยพวกนี้ต้องทำ
อืม ก็ต้องบอกว่าการทำแบบนี้
ใช่
แนะนำครับเรื่องอะไรมันต้องเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเราจะได้ทำงานแล้วมันจะได้เขาเรียกว่าอะไรรถจะได้ออกมาดี
ใช่ครับ ใช่ ใช่นี่ยิ่งแหลกหลังคาอย่างนี้หายากมาก
นะครับ
ต้องหาเลยตัวนี้
ไอเรื่องเบิกอะไรแท้นี่ไม่ยากครับ
อืม
เดี๋ยวจัดให้นะมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเห็นทรงรถสวยๆนี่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 ต้องเมื่อกี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ชี้แจงเลยว่ารถมาจากภูเก็ตจริงหรือเปล่านี่ฮะ
ใช่
เราให้ดูจากป้ายทะเบียน
นี่ ภูเก็ตเลย
นะฮะ เดินทางมาจากภูเก็ตจริงๆครับคันนี้
ใช่ครับ
ลูกค้าอาจจะไม่ได้ขับมาอาจจะสไลด์มานะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาติดต่อเราแนะนำครับจริงๆถ้าส่งสไลด์มาแล้วแนะนำว่ามาคุยกันรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยเราจะบอกอย่างชัดเจนเลยว่าควรทำอะไรบ้าง
ครับ สไลด์มา ใช่ ใช่ แล้วก็ฝาท้าย
นี่ ครับ
ดูจากฝาท้ายแล้วนี่น่าจะเกิดจากการ กระแทกมาหรืออะไรสักอย่างฝาท้ายค่อนข้างที่บุบแล้วดุ้งหน่อย
อ่า อ่าแนะนำเปลี่ยน
อาจจะต้องใช่เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าฝาท้ายตัวนี้มันจะมีตัวยึดยางอะไหล่ด้วย
โอ้โหเปลี่ยนอีกแล้ว ตกลงช่างเคาะเนี่ยไม่มีฝีมือเลย
ไม่มีฝีมือ
แนะนำให้เปลี่ยน
บางอย่างมันเคาะได้ก็ต้องเคาะ
อ่าอ่า
บางอย่างที่มันเปลี่ยนแล้วได้ดีกว่าก็แนะนำ
และอย่างบันไดที่มันผุเมื่อกี้เราควรทำยังไงดี
อืม ตัวนี้มันไม่มีเปลี่ยนอ่ะ
ครับ
ตัวถังหลักมันไม่มีเปลี่ยนเราก็ต้องตัดผุเอาอ่าทำให้ดีที่สุด
อ่าอ่า อ๋อ อ่ะ มาดูด้านนี้ต่อครับโอ้นี่เราวนดูรอบคันเลยนะ
ใช่
ลึกๆเลยจุดลึกๆเลยให้เห็นเลย
เนี่ยอย่างเช่นพวกจุดที่เห็นเห็นเลยเนี่ยพวกบันไดพวกนี้มันงอมันดุ้ง
ด้านนี้ อ่า อืม
บางโคนหน้าแบบ
นี่เขาเรียกว่า
ทาแก้มแดงมา
สาวน้อยแก้มแดง
โอ้ทาแก้มแดงมา
นี่เป็นเอกลักษณ์ครับใครขับไปไหนก็ต้องจำได้นะฮะแต่เราจะชุบชีวิต
อ่า ใช่ครับ ต้อง
คันนี้ออกมาให้แบบ ตามที่ลูกค้าต้องการแต่ก็ต้องคุยอีกอย่างหนึ่งต้องคุยกับลูกค้าอีกนะฮะอ่ะและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องภายใน
ใช่ ภายในนี่ไม่อยากเปิดเลยอ่ะ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ
โอ้โห
อ๋อ
โอเคเฟี้ยวอ่ะ
ไงแอบ แอบมีซาวนิด
นั่นแน่ ก็ ก็ถือว่าภายในเนี่ยผมแนะนำว่าต้องทำใหม่หมด
ๆใช่
นะครับ
ข้างขวานี่ค่อนข้างเยอะเลย
อ่า ภายในไม่ยากแล้วกันเดี๋ยวว่ารอดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าได้ได้เกริ่นโจทย์มาในเรื่องช่วงล่าง
เพราะว่า ไม่ยาก อ่า ใช่
เห็นแวบๆเมื่อกี้มีล้อแม็กมาในรถละ
อ่า ล้อแม็กลูกค้าน่าจะจัดมา
อ่า
อ่า
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
เราไม่ซีเรียส
ไม่มีปัญหา
เพราะว่าแม็กที่เขาถูกใจแล้ว
ใช่
เราก็จะหาเบอร์ยางแล้วก็
อ่า
เรื่องการยกสูง
ใช่ครับ
คันนี้ต้องการยกสองนิ้วแมทไหมกับรถรุ่นนี้
ก็โอเคแมทอยู่ไม่อยากให้เกินสองนิ้วจะได้ขับใช้งานได้อย่าง
อ่า อ่า
อย่างง่าย
แล้วเราคิดว่าในยกสองนิ้วเนี่ยเราต้องใช้ สินค้าอะไรบ้างแล้วก็ที่มันแมทสุดในสำหรับสปอร์ตไรเดอร์ที่เราเคยทำ
เอาเฉพาะคันนี้ก่อน
อ่า
อืมคันนี้โช้คก่อนเลยหนึ่งชุด
ครับ
อ่าโช้คสเต็ปยกก่อนเลยหนึ่งชุด
อ่า
แล้วก็พวกจุดลูกหมาก
โช้คเป็นเป็นพวกโช้คอะไรดี
ทุกจุด ก็มีหลายแบรนด์เลย
อ่า
เอาเป็น monotube ก็ได้หรือจะเป็น twin ก็ได้
อ๋อ
หรือจะเป็นแบรนด์พวกเอ่อโอแมน
อ่า
พวกนี้ก็เหมาะสมกับรุ่นนี้มาก
อ่าก็ก็ถือว่าอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ
อ่า ใช่
สำหรับคนที่กำลังจะ ติดตาม
อืม
หรือว่ามีรถรุ่นนี้อยู่
ใช่
อยู่ จังหวัดไหนก็ได้นะครับเรารับดูแลรับ restore
ใช่ครับ
นะครับแนะนำว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันรายละเอียดนะครับ
อ่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องทำทั้งคันก็ได้
อ่า
อยากทำเฉพาะช่วงล่างหรืออยากทำเฉพาะ
อ่า
body
อ่า
หรืออยากทำตรงไหนก็แจ้งมาได้
ก็สำหรับคนที่กำลังสนใจในการทำแบบนี้นะครับก็แนะนำติดตามมาที่เพจได้เลยนะครับ JAAF Body Shop นะครับหรือว่าเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง
ครับอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สี่ ห้า
ครับคิวต่อไปมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า สปอร์ตไรเดอร์คันนี้ฝากติดตามชมด้วยนะครับ